งานนี้เรียกได้ว่าช็อกวงการค่ะ พระเอกภรรยาขาเตียงสั่นมีปัญหากันเรื่องนี้ ในวงการบันเทิงบ้านเรานี้นะคะ ก็มีสำหรับหลายๆคนค่ะที่เป็นดาราชื่นชอบของกลุ่มแฟนคลับกัน และแน่นอนนะคะว่าก็จะมีดาราบางคนที่เขามีครอบครัวแล้วน่ารักมากๆด้วยล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าใครที่มีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ย่อมจะเจอแต่สิ่งที่ทำให้มีแต่รอยยิ้มแต่แม้ว่าความรักที่ดียังคงมีน้ำตาให้ได้เห็นกันหลายคู่เช่นกันค่ะสำหรับคู่พระเอกหนุ่มคู่นี้นะคะแน่นอนว่าพระเอกคนนี้ที่เราพูดถึงก็คือคู่ของหนุ่มอ้วนรังสิตที่แม้ว่าตอนนี้นั้นเขาไม่ค่อยรับบทพระเอกแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าก่อนหน้าเขาก็โด่งดังและมีละครเข้ามาไม่ขาดสาย และใครที่ติดตามจะทราบกันดีว่าตอนนี้หัวใจของเขาไม่ได้ว่างแล้วล่ะค่ะเขาพบรักกับสาวที่เป็นสาวเกาหลีใต้เธอชื่อไทยว่าสาวมะม่วง โดยทั้งสองแต่งงานกันไปที่ประเทศเกาหลีใต้ ใครติดตามจะเห็นได้ว่าคู่นี้เขาน่ารักมากๆค่ะ ปัจจุบันมีลูกชายด้วยกันคือน้องโลหะ ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อด้วยแล้วค่ะ ล่าสุดทั้งสองคนจูงมือกันมานั่งพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ เปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยทราบมาก่อน โดยสาวมะม่วงยืนยันว่า แม้ว่าตอนนี้ทั้งสองคนจะมีทายาทด้วยกันแล้ว แต่ทางหนุ่มอ้วนเอง สามียังคงแซ่บอยู่ค่ะ แต่เมื่อทั้งสองคนมีทายาทกันแล้ว สิ่งที่ตามมานั่นก็คือความไม่ลงรอยกันหนุ่มอ้วนเปิดเผยนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยมักมีปัญหากันในเรื่องเล็กเรื่องน้อยและมีถี่อย่างมาก แต่ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ส่วนมากคือความเห็นไม่ตรงกัน เรื่องที่บ่อยที่สุดคือเรื่องลูกนี่แหละ เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีสไตล์การเลี้ยงดูเด็กที่ไม่เหมือนกัน ยิ่งเป็นคนที่มาจากวัฒนธรรมที่ต่างกันด้วยแล้วก็ทำให้ต้องมีการแชร์ข้อมูลมากขึ้น หนุ่มอ้วนเปิดเผยต่อว่าปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบอยู่บ้านอยู่แล้วแต่ตั้งแต่มีลูกเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย ซึ่งทางสาวมะม่วงก็เป็นห่วง เพราะตอนนี้โควิดเองก็ยังไม่หมดไป หนุ่มอ้วนยืนยันนะคะว่าหลังจากที่มีทายาทกันนั้น เรื่องบนเตียงนั้นน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆ เพราะว่าต่างคนต่างเหนื่อย ทำงานเลี้ยงลูกแต่ยืนยันว่ายังแซ่บอยู่จ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มอ้วนได้เปิดเผยค่ะ